บุกทัวร์โรงงานจีน จากทองแดงแท้สู่อะไหล่รถยนต์ไดชาร์ทไดสตาร์ทมาตรฐานของ ABA Motor จะมีขั้นตอนอะไรบ้าง เดี๋ยวโมจะพาไปดูกันเลยค่ะ ตั้งแต่เส้นทองแดงนะคะ ไปจนเป็นอะไหล่รถยนต์ไดชาร์ทไดสตาร์ทจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ เริ่มกันที่หัวใจของงานไฟฟ้าลวดทองแดงเกรด เก้าสิบห้าจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ตัดความยาวตามสเปคทุกเส้นพร้อมขึ้นลายผลิตค่ะ และนี่นะคะคือชั้นวางของไดชาร์จหลายสเปคเลยค่ะ ครอบคลุมรุ่นนิยมทุกรุ่นเลยนะ
It's waited for wash,
คะ สต็อกแน่นส่งทุกวันค่ะ
clean.
เริ่มกันที่ฝั่งไดสตาร์ทนี่ก็คือหัวหมูนะคะ
So
ก่อน เข้า เครื่อง
this will not finish.
อะไหล่ชิ้นเล็กนะคะ
See?
แต่ว่าสำคัญตำแหน่ง น็อตหรือว่าระยะเยื้องรูนะคะ
Gonna make the hole.
ต้องเท่ากันทุกชิ้นค่ะ เพื่อให้ประกบและตรงรุ่นค่ะ จากนั้นเอาเข้า ซี เอ็น ซี เจาะดูน็อตตาม pattern รุ่น ละเอียดยิบระดับเสี้ยวมิลค่ะ
Okay, this
จากนั้นนะคะ ตัวเครื่องก็จะเอาเศษ โลหะออก
before is like this.
ขัดเงาลับ คมประกบกันให้แนบสนิทค่ะ
Okay, finish.
เพื่อให้ไม่บาดซีลไม่เกิดน็อต ทุกชิ้นนะคะ จบด้วยการตรวจขนาดบน jig ค่ะ แล้วก็ปล่อยขึ้นลายค่ะ ลวดทองแดงกำลังดึงแล้วก็ตัดตามความยาวสเปคค่ะ เพื่อทำให้ทุ่นไดสตาร์ทหลายรุ่นนะคะ ความยาวแล้วก็ขนาดของลวดต้องเท่ากันทุกมิลค่ะ ก่อนขึ้นงานจริงค่ะ เมื่อตัดแล้วดัดลวดเข้ารูปนะคะ เตรียมเข้าช่องสล็อต armature ค่ะ ทองแดงชิ้นเล็กๆนะคะ จะถูกต่อเชื่อมจุดด้วยบัดกรีค่ะ ให้แน่นทุกตำแหน่งนะคะ ขั้นนี้ถ้าไม่เป๊ะไฟจะไม่นิ่งแล้วก็ร้อนง่ายค่ะ จากนั้นไปดูการประกอบชุดทุ่นกันค่ะ และตอกย้ำให้ชิ้นส่วนแนบสนิทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ระยะหรือว่าฉนวนต้องตรงสเปคค่ะ เพื่อให้หมุนลื่นนะคะ ทนรอบสูง ขั้นตอนนี้คือถ่วงสมดุลแบบ dynamic นะคะ เพื่อลดแรงสั่นแรงกระแทกให้แบริ่งทนกว่าเสียงเงียบกว่า ถึงขั้นตอนประกอบชุดไดสตาร์ทโดยชิ้นส่วนเล็กๆนะคะ จะถูกต่อเข้าด้วยกันค่ะ เชื่อมระบบดันเฟือง จากนั้นขันตามแรงบิดสเปค ตรวจการหมุนลื่นไหลให้ครบทุกจุดก่อนส่งทดสอบไฟค่ะ ส่วนตัวที่ประกอบเสร็จแล้วนะคะ จะถูกสแกน serial เข้าล็อตแล้วก็เลื่อนเข้าสถานีทดสอบไฟค่ะ ทุกตัวนะคะไม่มีการสุ่มตรวจเลยค่ะ จอที่ขึ้นอย่างนี้นะคะ ก็คือไม่ผ่านค่ะ เห็นได้จากกระแสไฟนะคะ ที่หมุนฟรีสูงกว่ากำหนดนะคะ จะเป็นกราฟเส้นสีแดงๆนะคะ จากกราฟนะคะจะเห็นได้ว่าแรงบิดแล้วก็กระแสไฟค่ะ ไม่แตะโซนเขียว เมื่อเจอแบบนี้นะคะ เราจะไม่ปล่อยหลุดลายค่ะ แต่จะส่งเข้า Rework Station ทันทีค่ะ เช็คแปรงถ่าน Commutator Solenoid แล้วก็ Bearing ค่ะ ทำความสะอาดปรับตั้งแล้วก็ทดสอบซ้ำจนกว่าจะ test ผ่านค่ะ เริ่มมันใหม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูกราฟนะคะว่าแรงบิดกับกระแสขยับเข้ามาใกล้โซนมาตรฐานค่ะ ความเร็วรอบมากพอนะคะ แล้วก็ไฟนิ่งมากกว่ารอบแรกอย่างชัดเจนค่ะ อันนี้ก็คือผ่านแล้วนะคะ ตัวเลขทุกช่องค่ะ เข้าสเปคโรงงานพร้อมเข้ากล่องส่งออกได้เลยค่ะ จะเห็นได้ว่าผ่านเขียวทุกช่องเลยค่ะ มาต่อกันเลยค่ะ นี่คือโซนสต็อกชิ้นส่วนไดสตาร์ทของเราค่ะ ครบตั้งแต่เฟืองสตาร์ท solenoid แปรงถ่าน แบริ่ง หัวหมู
Of the storage here, fifty million baht.
จากเมื่อกี้นะคะคลังชั้น สี่ ของเราค่ะ เก็บอะไหล่ตัวเล็กทั้งหมด ตั้งแต่เฟืองไดสตาร์ท โซลนอยด์แปรงถ่าน แบริ่ง คอมมิวเตเตอร์ สปริง หัวหมู ทุกถาดนะคะ จะเห็นได้ว่ามีบาร์โค้ด สล็อตตรวจย้อนกลับได้ค่ะ เฉพาะชั้นนี้นะคะ เจ้าของบอกว่ามีมูลค่ามากกว่า ห้าสิบ ล้านบาทเลยค่ะ และถ้านับรวมชั้น ห้า ทั้งหมดจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาทค่ะ เหตุผลที่เรานะคะถือสต็อกเยอะค่ะ เพราะเราให้คุณภาพมาก่อนราคาค่ะ หนูเชื่อว่านะคะ ถ้าลูกค้าได้ของที่ไม่ดี เขาจะอยู่กับเราได้ไม่นานค่ะ เราได้ถือยึดมาตรฐานเดียวกับที่ส่งออกให้ลูกค้า เพื่อลูกค้านะคะจะได้วิ่งงานจริง ลดการเคลม รถจะได้ไม่จอดรอนานค่ะ ท้ายเลยนะคะก็คือเพื่อความเชื่อใจของลูกค้าค่ะ ให้ลูกค้าได้อยู่กับเรานานๆค่ะ เพราะว่าแบรนด์ของเรานะคะ อยู่มามากกว่า สิบ กว่าปีแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโรงงานผลิตโซลนอยด์โดยเฉพาะเลยนะคะ สะอาดสะอ้านแล้วก็มีมาตรฐานมากๆเลยค่ะ แต่จะบอกนะคะว่าทุกชิ้นนะคะถูกตัดแล้วก็ประกอบด้วยเครื่องจักรหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะได้ความยาวแล้วก็มาตรฐานตามสเปคของโรงงานอย่างแน่นอนค่ะ ที่เห็นอยู่นะคะก็จะเป็นเครื่องตัดค่ะ บอกเลยว่าแพงมากๆเลยค่ะ ชิ้นส่วนของทุ่นนะคะ ก็ถูกเตรียมไว้ประกอบค่ะ หลายลังเลยค่ะ ที่เห็นอยู่นะคะ เครื่องจักรอันนี้ค่ะ เจ้าของโรงงานเขาผลิตเองเลยค่ะ เขาอยากได้เครื่องที่ตรงสเปคตรงใจเขาเขาเลยสร้างเองเลยค่ะ ทุกอย่างมีเลขสต็อกนะคะทำให้สามารถตรวจสอบได้ตลอดเวลาค่ะ ว่าอันนี้มาจากสต็อกอันไหน ตัวเครื่องนะคะก็จะพันลวดทองแดงไว้กับหลอดเมื่อกี้นะคะ ที่เอาให้ดู ทุกชิ้นนะคะก็จะถูกเก็บงานอย่างละเอียดค่ะ ต่อมามาดูที่โรงงานไดชาร์จกันบ้างค่ะ โดยเครื่องนี้นะคะจะพันลวดทองแดงไว้ในไดชาร์จนะคะ ก็เป็นลวดทองแดงเกรดเดียวกันกับไดสตาร์ทเลยค่ะ ทุกชิ้นนะคะจะถูกผลิตตามมาตรฐานสเปคของโรงงาน ผลิตโดยเครื่องจักรกลนะคะ ก็จะตรงสเปคได้มากที่สุดค่ะ ลดความผิดพลาดค่ะ โมได้มีการพูดคุยกับเจ้าของโรงงานนะคะ เขาบอกว่าเขาอยากให้พนักงานของเขาได้ทำงานในตอนกลางวันค่ะ เพื่อลดความผิดพลาดแล้วก็งานออกมาดีค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกชิ้นก็คือออกมาตรงตามมาตรฐานของสเปคโรงงานเลยค่ะ คือชิ้นส่วนเล็กๆนี่มีเยอะมากๆเลยค่ะ แต่ว่าก็มีมาตรฐานของโรงงานที่ดีค่ะ ทุกชิ้นถูกประกอบด้วยความประณีตนะคะ แล้วก็ทำการตรวจซ้ำหลายๆ ครั้งค่ะ จากนั้นนะคะก็เข้ากล่องกันเลยค่ะ เตรียมแพ็คส่งออกถึงประเทศไทยค่ะ อันนี้ที่เห็นอยู่นะคะ ก็จะเป็นล็อตนำเข้าของเดือนนี้เลยค่ะ นี่นะคะคือไดชาร์จทุกรุ่นเลยค่ะ ที่โรงงานผลิตนะคะ บอกได้เลยนะคะว่าสามารถมั่นใจในคุณภาพมาตรฐานของโรงงานได้เลยค่ะ เดี๋ยวโมจะมีคลิปเสียงจากเจ้าของโรงงานมาให้ฟังค่ะ
We've been uh, doing tests many times. China, you, if you want to make a factory, uh, not easy. Mm. I have been doing this factory over twenty years. So it's not a big factory, but not small.
และนี่นะคะก็คือการทัวร์โรงงานของ เอ บี เอ Motor ค่ะ ท่านใดนะคะสนใจอะไหล่รถยนต์ไดชาร์จ สตาร์ท คอมแอร์ หรือว่าแบตเตอรี่นะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ทุกช่องทางเลยนะคะ สินค้ารับประกัน หก เดือนค่ะ พร้อมส่งทุกรายการเลยนะคะ มากกว่า หนึ่งพัน รายการค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย